ยายนะว่าเรา
สบายดีพี่น้องบ่ทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้มี
อีหยังก็เอาให้กินซื้อให้อยู่กันยังสั่งอยู่อุ้ย
ปิ้งปลาเผาจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้
คน
อ
ยังได้คนละที่มันมา
อันนี้คือปลาเผาจ้า ตัวใหญ่ๆบ่จ้าตอนปลาแดก
อันนี้ก็คือตอนปลาแดกเด้อจ้า
แล้วก็เอาใส่ปากค่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ นุ่นก็นุ่นเด้อจ้า
เดือนเดือนอย่า
เด้อกินข้าวปุ้นเด้อจ้า
อย่าพูดเด้อ
กับปุ้นก็มีจ้า
เด้อทุกคน
ข้าวต้มขนมก็ซื้อกินอยู่ อูบอูบลง
อีร้อยสบายดี เอฟ ซี นะลูกสบายดีนะลูกล่ะ
สบายดีเลย
สบายดีนะเร็ว สบายดี
นี่นี่นี่
เออ
เออที่เงียบเงียบ
อันนี้คือลุงข่อยเนาะ
นี่เงียบเงียบอะไรอ่ะ
อันนี้เอื้อยข่อยเนา
ไอ้ไอ้
สบายดีพี่น้องพวกป่าย
ะ เออเอิ้นพี่น้อง
มากินกันแซ่บแซ่บ
กินยังนะเอื้อย
ปลาเผาตำกุ้ง
เผาอยู่ใส่ละปลาจ้ะ
มีหลายอย่างเด่นปลาเผา
นี่ เอ
นี่เจ้าก็ไทยเตาให้
อ
โอ้เตาย่าง
ฮัดตัวเต่าเนาะ นี่ปลา โทรศัพท์ตรงนี้ละเวทเลย
โอ้สบายดีสบายดี
อ่า ปลาเผากินปลาเผา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลาเผาปลาเผา
ถ้าแกเป็นพระพ่อผมเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ข้างพ่อได้อะนะ
เอ้า
เห็ด
เฮ็ดหยังล่ะลูกน่ะ
กำน้ำมันออก
บ่อิ่มแล้ว
เอาอิ่มเลย ชวนผู้ใดมานั่ง
โตยจอยมึงคือได้กินอัน
กินแบบผู้ดี กินแบบผู้ดี
กินฮอดก้างมันบัด
แม่นี่กินหัว
หัวบ่
หัวมัน น่า
เออเอาโหลดนะ
แซ่บบ่นุ่น น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มอันนี้เบิด
เบิร์ดแก้ง
โอ้ยมือสไลด์
กินหลายๆคนพี่น้องมันจังแซ่บจ้า
เบิ่งท่านั่งแห่ นั่นที่ค่ะ ครับ ท่านั่งแห่นะนะถ่ายเอานั่งแห่
เห็นยังอีลอย
เห็นหนังปู
นั่งมุกเลย มือมันจะไล่โทรศัพท์
นั่งมัน
โอ้ย
แม่ไปเลยนี่มองกล้องมองกล้องเห็นหนังหมู ลอยมาเออ
เห็นป่ะลูกเห็นป่ะ
เพื่อนให้แม่เพื่อนจะไปดี
เออ
ลอยเห็นหนังหมูเหรอ ไปเลย
ข่อยขี่ข่อยขี่รถพี่โก้ข่อยมาพี่โก้คอยาว พี่โก้คอยาว จอยกินแล้วก็พับในหูมึงนะ หูมึงนะกินแล้วพับแน่
ฉันไม่ใช่ควยว่ะแม่
นะ
หน้าแดงเนาะ
เออ
ยังคือ
หน้าแดงยังคือ
คอยบริคักก็เดี๋ยวคอยคักคอยคักแต่นุ่นวรนุชกิน
เอาไปดู
จะหอด
นี่แหละบัดนี้
มาอีกแล้ว
คือแดง
เออเอาลงนะ อ้าตุกพี่น้องเลย
น้องนุ่นวรนุช
เรื่องติดคอเด้อ
ร้านไผ่กว่าแต่ละคนกับผู้นึงก็แหงผู้นึงก็ตุ้ย
มีทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบ
ตอนนี้ไงลูกลูก
พ่อกับเขาไล่หลานฝ่ายเขาตาเคี้ยวหมุนหมาหมุนหมาใจอยู่
บกล้าเคี้ยวใช้ยามันดอก
บ่กล้าตั้งแต่ในกล้องแล้วเขาว่า
ค่าข้อเลย ค่าข้อเลยล่ะ ค่าข้อเลย เอ้ยบิ๊กดีตั้งกูวะ
เอาเบิ่งปูกับหลานเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ ย
เบิ่งปูกับหลานพี่น้อง
ค่ะ
ปูกับหลานได้นี่
มา ยิ้มยิ้มเลยยิ้มยิ้ม
อ้า
เอา
วส่งปูด้วย
อีร้อยเพศจังสั้นลูก
อืม
มือมันมัน
ยิ้ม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 
ทำไมเอา
ผู้รถล่อกระดอท่าแป้งของลอกมันว่าเอาน้ำมือมันไปบ่าย
อยากยิ้ม
ก็ให้ไปทำงานเขามั้ง
ยอด สุดยอดนะมึง
โกรธและเขาแบบว่า
เอามาดิ
กินเป็นแต่แซ่บนะพี่น้องย่อยๆย่อยๆ
เจ้าเนาะ มาจะได้ละหนึ่งเลย
นี่นะ
มึงมั่งทำมันดิ
โอ้ยของพี่
เฮ้ย
นี่ของแซ่บ
พี่เลยกินแต่หัวมัน เพื่อนยุบเอายุบเอา
พี่จะพี่เหลือแต่กระดูก
แต่แต่เขาเอิ้นตอนแรกกับบ่มาได้พี่เนาะ บดเขากินที่เบิด
บาลิไผ่อยู่
ไป
เบิ่งดูนั่นกันว่าเบ้าเอานะเบิ่งดูนั่น เออหัวกับก้าง
โอ้ยคอยแห้งฉีกประเดกดิ
ฮะ
ฉีกประเดก
ก็ดีมา
เก็บประเดกอะ
ประเด็กให้พี่น้องเบิ่ง
งับ
กินปลาแดกเด้อทางนี้บ่ได้กิน
แต่ละคนประเด็กแซ่บ
เขาได้ตอนปลาแดกมาเป็นดอก
ต่ำหูเลย
ตำหุ่ง
เขาจีบเบิดเลยดิ
บอกว่าเอาของเหนียวมาจ้ำประเดก
มาอันใดพี่พี่บอกให้ถือมายังวะ
บ่ให้คือ
เราว่ามีท้านั่นเพื่อได้หนึ่งห้องเขา
ท่านเลยมา
เขาใช้ง่ายเจ้าได้ย่าย แล้วเราให้คอยเราให้คอยเอามา
ทีหลัง
อีร้อยเขาก็อีร้อยเขาก็มองมามา นั่นน่ะ เอ้ยยาได้ อีร้อยไอ้เซฟิวเซฟิวเซฟิวร้อย
อยากให้แต่แม่สบายดีพี่น้องได้จับแขนจับแขนปู่สบายดีพี่น้องเลยเห็นบอก เห็นบอกมันจับแขนปู่น่ะ
เซฟิวร้อยเซฟิว
สบายดีแน่
เออมันบอกให้จับแขนปู่สบายดีก็
ร้อยอยากขับกล้องเลยนะวะ
ปู่ปู่กับหลาน
เรียบร้อยเลย มามามา เออสบายดีสบายดี
ปูนั่นสบายดีไม่ได้ปูนั่นสบาย
มันให้ปู่สบายดีกล้อง สี่มันเอาอยู่ด้วย ปลาตัวนี้ด้านเบิดแท้
แต่หัว อ่างมันเบิดเลยเนี่ย
ก็บ้าน
กันก่อน
ผู้ไทยผู้ใช้
ใช่เลยดิ
กันแล้วแล้ว
มันคือเหือแท้นุ่น
กินแล้ว
กินหัวจะจ้าทุกคน
อืมได้ดีได้ดีได้ดีนี่ ได้ดีได้ดีร้านไฟ
เฮ้ยมีเพื่อน
เออ
เบิ่งร้านกับ
ลุงกัน
ที่ไร้ตามือใส่
กันไว้กัน
เจ็บเลยแหละ
ไปยังไงนะยังไงนะ โอ้ย
กิน
กินขี่มันจะเสียบเลย
นั่งอันนี้กินขี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินขี่น้ำแม่น้อยนะมากินนะจ๊ะเด้อว่าเป็นขี่เด้ออื่นได้อพี่น้องเอ้ยขี่ปลา
ให้แซ่บมีวิตามิน
อืมมีวิตามินมันมา เบาอันใดบ่ไปผิดพลาดไปแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมีแต่พวกเฮฮาปาร์ตี้อยู่นี่
เอาแล้ว
กินสร้างกับบ่เรือกินเชื้อกับบ่อิ่มพี่น้องเบิดแล้วนะ ร้านไฟกูคือกินอ้าปากหน่อยบัดตะกี้นะยัดใส่ก็หอบบ่ลม
ไอ้เพิ่นรถไทยเอาแต่ปากหมู่เลยเห็นกับบ่เบิด
เอาไม่ใส่เลย
กินข้าวปุ้นเด้อทุกคน
เมียดก็อยี่ต้องเขาเด้เขียน
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บ
ก็ซอยหมูอยู่นั่นน่ะ
นี่
นี่หาใส่มีดเอง
ก็บ่แม่นอีหนุ่มมันจะเอาเสือ
เมียเฮ็ด
เสือมันไล่นะงามจัง
ซิมมันก่อน
เจ้าได้ยังมาก
สิบเก้า
ตัวนึงเหรอ
เจ้าได้ยังมาก
เคยขอมาก่อน แซ่บดี
ปลา ปลาเซบะ
ยง ซื้อมาแล้ว
ปลาเซมอน
ไม่ใช่ยอยปลาเซมอนหมด
จักสิปลาแซลมอนอีหยังอันฮอทดอกฮอทดอก
โอ้ยตับ
อุ้ยขอโทษพี่น้องเออลืม ดอกขอโทษขอโทษเด้อเว้าหยังไปก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเฮฮา มีเบิดทั้งสาวไทยสาวลาวพี่น้องเอ้ย
เต็มอยู่นี่แหละ
เต็มอยู่นี่เบิด
ชาวไทยชาวลาวโสดเด้อจ้า
โสดเด้อจ้าผู้ใดขอโสดนะเบิ่งสีหน้าแน่
คอยก็โสด
โอ้เสื้อสีชมพ
โสดจ้าส้มผู้องตองตรงนี้กำลังอินเลย
ู อืม อืม
ก็อยากขอเนี่ย
ปุ่นชมพูจูดแทบเลยนะ
เออ
เออโสด
นั่งกระมก
โสดเด้อจ้าบอกที่ค่อยๆนะว่าโสด
อันนี้โสดจ้านี่โสดจ้านี่โสดนี่ อันนี้บ่โสดค่ะนี่
อันนี้ก็โสดคือกันจ้าแต่บ่โสด
อ้าวแม่นบ่
โสดคือกัน
ตั้งนี่ก็โสดคือกันเด้อจ้า
เอาทางใดนี่นะทางใดนี่ทางใดทางใดเอาบ่ไหมเอาไหม
ตั้งนี้ตั้งนี้
อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่
ตั้งนี้ก็โสดแต่บ่โสดปานใดเด้อจ้า
โสดจ้า
เอ้ ที่สอง มีมีมีทางติดต่อทางใดเนาะ โสดนี่
ทางใดก็ได้
ได้บ่
ผ่านมาโลด
อันนั้นคือหน้าแดง
ตั้งนี้มือสอง
<laughs> คือนั่งนิ่งเลย
ตั้งนี้มือหนึ่งตั้งพี่มือสอง
เจ๊จะได้จ้ะกินอิ่ม
มือสามเด้
ไหลมือ
ได้มืออยู่ได้ มือสองมือสามมีเบิด
กินข้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มเนาะ
โอ้ยอิ่มแล้ว
ยังอยู่ได้หนุนนั่งป่ายังทานอยู่ปะ
มันมีสีใดอีกอะ ที่กูเบิ่ง
เขาเอาสีแดงแดงน้ำเงิน
เอาเอา
นี่นี่นะ
แล้วเขาเอียงเอาเลย
สีนี้บ่ปานใด บ่มาก นี่สีสีนี่นี่นี่สีกูมากสีนี่
ดาว ดาวลาคลิปไปไหนดาว ดาวลาคลิปไปไหนดาว
บอกมาได้เดี๋ยวขอสีนี่ กินน้ำเงินเดือน
เดี๋ยว ไอ้ที่แบบยังไงวะ
เอาคลิปนี้สำนี้ก็เนาะ
ร้อยหกสิบเบิดบ่นี่
ได้หกสิบเก้า
พอนะจะพอกันใหม่เนาะ
แปดสิบเก้า
สบายดีบัด
ร้อยแปดสิบเก้า
แปดเก้าคุณบอกว่ามัน
เออ
เออ เอามาเป็นร้อยตลาดสองร้อย
บ๊ายบายไม่ดาว
ฮะ
นากระซ้ำนี่เด้อเด้อพี่น้องมื้อหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย
นี่กูเอาสี
สบายดีบัด
สบายดีจ้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ตัวใหญ่แต่ว่า
อย่าลืมกด
เว้ย